สวัสดีครับผมผมลิวซ่าลำพูนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา ทำการ เข้าไปที่กลุ่มนะครับ แล้วก็จะไปทดสอบนะครับว่า ทดสอบนะครับเขาโพสต์ลงนะครับว่า จ้างโหลด Tiktok นะครับผมก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมผมก็จะไปลองทำกันนะครับผมที่ Facebook นะครับผมว่าเขาจะโอนจริงหรือไม่โอนนะครับผม ผมก็จะมาลองทำให้ทุกคนดูนะครับว่า สังคมสมัยนี้นะครับ ยังแบบว่าเชื่อใจกันได้ไหมนะครับผมคนไทยนะครับจะหลอกกันไหมนะครับผม ผมก็จะมาลองทำนะครับผมทุกคนเพื่อ ทำคลิปนะครับผมทุกคน ไปดูกันเลยในคลิปเลยนะครับผมไป
ก็มาอยู่กันที่ในคลิปนะครับผมนี่นะครับก็เป็นโพสต์นะครับที่เขาจ้างโหลด Tiktok นะครับแล้วก็ให้ใส่โค้ดของเขานะครับผม ผมก็ทักไปเลยนะครับ เขาทักมาก่อนนะครับผมทุกคน นี่นะครับเขาเขาบอกว่านะครับไม่เคยโหลดใช่ไหม ไม่เคยโหลดใช่ไหมครับ แล้วก็นะครับผมก็จะ ตอบเขาไปนะครับผมว่าผมไม่เคยโหลด Tiktok ก็พิมพ์ช้านิดนึงนะครับผม ครับนะครับ ก็ส่งไปนะครับ ก็รอเขาตอบมานะครับผม เขาบอกว่านะครับผมรับเงินทางไหนได้ครับนะครับผม Wallet หรอนะครับผมผมก็ตอบไปว่า ทาง Wallet ครับนะครับ ปึ๊บนะครับผมส่งไปนะครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะถูกเกลียนหรือไม่เกลียนนะครับผมก็คนไทยด้วยกันนะครับน่าจะไม่เกลียนกันนะผมว่า ก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าคนโกงนะครับก็มีเยอะนะครับผม เขาบอกว่าได้ครับนะครับผม นี่นะครับเขาก็พิมพ์รายละเอียดมานะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมอ่านเอาเองนะครับผม ผมขี้เกียจอ่านนะ นี่นะครับผมก็เขียนไปพิมพ์ไปว่านะครับแล้วจะ บิดผมเปล่านะครับผมผมก็พิมพ์ไปประมาณนี้นะครับทุกคน ปึ๊บส่งไปนะครับผมก็รอพี่เขาตอบนะครับ ผมก็พิมพ์ไปนะครับผมว่าเชื่อใจ เพื่อใจได้ไหมนะครับผมเพราะว่าผมก็แบบว่าลังเลนะครับกลัวโดนเกลียนนะครับผม ทุกคนก็น่าจะเป็นนะครับทุกคน แล้วก็รอไปประมาณห้านาทีนะครับกว่าเขาจะตอบมานะครับผมก็ลังเลนะครับผม ลังเลแล้วก็กลัวมากๆเลยนะครับ แต่ผมก็ ทำเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูนะครับเป็น เป็นแบบว่าเอาไว้พิจารณานะครับผม ผมก็ตอบไปว่าว่ายังว่าไงครับนะครับผมเขาก็ยังไม่ตอบมาเลยนะครับทุกคน นี่นะครับเขาก็พิมพ์มานะครับผมผมบอกว่าเขาบอกว่าไม่บิดครับน้องไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วครับ แล้วก็เขาก็โอนสลิปมาให้ดูนะครับผม ไม่ได้เสียก็ ก็เหมือนเสียแหละครับเพราะว่ามัน ผมก็ใส่รหัสให้พี่เขาแล้วก็พี่เขาก็ได้นะครับผมที่ ที่จริงนะครับมันมันควรจะเป็นเงินของผมมากกว่านะครับไม่ใช่เงิน แบบว่าไม่ใช่โกงกันแบบนี้นะผมว่า นี่นะครับผมก็กดเข้าไปดูสลิปนะครับผม แล้วผมนะครับก็เชื่อใจได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมทำตามนะครับผมเพราะว่ามันเสี่ยงมากๆนะครับ แบบนี้นะครับผม ถ้าจะแบบถ้าจะโหลดจริงๆนะครับผมให้แบบ ไปโหลดของเพื่อนเราดีกว่านะครับผมถึงจะเชื่อใจได้นะครับผมก็ แต่ผมก็โหลดนะครับเพราะว่าลองทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมว่าแบบว่าเขาจะโกงไหมนะครับ แล้วก็ผมก็พิมพ์ไปว่าโอเค โอเคผมจะ ลองเชื่อ ใจ พี่ ก็ดูเอานะครับผม นี่นะครับผมก็พิมพ์ไปประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะ ก็รอพี่เขาตอบมานะครับผม แล้วก็นะครับผมก็ออกนะครับไปเข้าแอป Tiktok นะครับผม ผมก็เพิ่งสมัครใหม่จริงๆนะครับไม่ได้โกหกพี่เขานะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ชอบเล่น Tiktok สักเท่าไหร่นะครับผม อืมแล้วก็นะครับผมผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับผมก็ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับอันดับแรกนะครับทุกคน ผมก็จะสมัครทางไลน์นะครับนี่นะครับผมก็มีรหัส ให้ใส่นะครับ แจ้งเตือนนะครับก็เยอะแยะนะครับนี่นะครับผมผมก็ จะทำการใส่ให้เขาเลยนะครับทุกคน ผมก็ไป จะไปขอรหัสจากเขาก่อนนะครับเขาก็ยังไม่ส่งมาให้ผมเลยนะครับผม ผมก็ไปขอรหัสนะครับผมทุกคน นี่นะผมก็พิมพ์ไปนะครับผม ขอโค้ด อะไรวะไม่มองไม่เห็นนะทุกคน เอาโค้ดผมก็พิมพ์ไปว่าเอาโค้ดมาครับนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้นะครับผมอัดก่อนไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็มาพากทีหลังนะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับมันเล็กนะครับ นี่นะครับผมก็เขาก็ให้โค้ดมาเรียบร้อยนะครับผมก็ คัดลอกนะครับผมแล้วก็ผมก็จะไปใส่นะครับผม นี่นะครับผมก็วางลงไปนะครับ กดยืนยันนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้ สี่หมื่น เหรียญนะครับผมเด้งขึ้นมานะครับผม อืมทำยังไงวะผมก็ใช้ไม่เป็นนะครับผมก็งงๆนะครับกับแอปนี้นะครับผมผมก็แคปไปให้เขาดูนะครับ แคปนะครับแล้วก็ ผมก็ส่งไปเลยนะครับผมปึ๊บนะครับผม เพราะว่าผมใส่แล้วนะครับผมก็ ก็ส่งไปให้พี่เขานะ แล้วผมก็พิมพ์ลงไป นี่ครับผมก็พิมพ์นะครับเบอร์ wallet ของผมนะครับผมก็จะขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับทุกคน ก็รอพี่เขาตอบนะครับผม รอแล้วก็รออีกประมาณสิบนาทีนะครับผมปึ๊บ นี่นะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผม พี่เขานะครับก็ไม่ได้เกลียนนะครับผม ก็ถือว่าพี่คนนี้นะครับก็นิสัยดีมากๆนะครับแล้วก็ ไม่หลอกคนไทยด้วยกันนะครับผมก็ขอนับถือเลยนะ นี่นะครับก็ได้จริงๆนะครับผมแล้วก็ผมก็ส่งสลิปไปให้พี่เขาดูนะครับ แล้วก็ผมก็เขียนนะครับไปว่า เรียบร้อยครับนะครับผมดีนะที่ผมเชื่อใจพี่นะครับผม เขาก็ไม่ได้เกลียนนะครับผมผมก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมานะครับผม ถ้ายอดผู้ติดตามผมถึงเยอะๆนะครับผมก็จะมาแจกเยอะกว่านี้นะครับผม นี่ครับผมก็ส่งไปประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม